ฉันจะเล่าให้คุณฟังเรื่องหนึ่ง เรื่องที่อาจเปลี่ยนความคิดของคุณเกี่ยวกับการหาเงิน เรื่องของพี่มน พนักงานออฟฟิศธรรมดาคนหนึ่ง ที่วันหนึ่งได้รับของขวัญพิเศษจากนางฟ้า นางฟ้าไม่ได้ให้เงิน ไม่ได้ให้ทอง แต่ให้สิ่งที่มีค่ากว่านั้น กล่องอุปกรณ์วิเศษ ในกล่องนั้นมีอุปกรณ์อยู่เจ็ดชิ้น นางฟ้าบอกกับพี่มนว่า แต่ละชิ้นจะช่วยหาเงินให้เธอ ทั้งตอนตื่นและตอนหลับ แต่เธอต้องลงมือใช้มันอย่างจริงจัง มนเปิดกล่องออกมาช้าๆ ด้วยหัวใจที่เต้นแรง เพราะเขาเองก็กำลังหนักใจเรื่องค่าใช้จ่าย เงินเดือนที่ได้จากงานประจำแทบไม่พอจ่ายหนี้ ไม่มีเงินเก็บ ไม่มีทางเลือก ไม่มีความหวัง จนกระทั่งกล่องนั้นมาถึงมือเขา ชิ้นที่หนึ่ง กล้องถ่ายรูปสินค้ามนเริ่มรับงานถ่ายภาพสินค้าให้ร้านค้าออนไลน์ เขาลองถ่ายของเล็กๆจากมุมห้อง ใช้มือถือธรรมดาธรรมดา แต่ด้วยความตั้งใจ ภาพของเขาดูดีกว่าที่เจ้าของร้านเคยมี เขาเริ่มได้ค่าจ้าง งานละ สองร้อย บาท วันละ สาม งาน และเขาเริ่มรู้ว่าของชิ้นแรกนี้ทำงานได้ดีเกินคาด ชิ้นที่สอง คอมพิวเตอร์แปลภาษา มนนั่งแปลเอกสารภาษาอังกฤษหลังเลิกงาน เขาใช้เวลา สอง ชั่วโมงต่อคืน แปลได้วันละ สิบ หน้า หน้าละร้อยบาท รายได้วันละพัน เขาไม่ได้จบสายภาษา แต่เขาฝึกทุกคืน ค้นคำ ศึกษาสำนวน และเขารู้ว่ารายได้จากฝีมือที่พัฒนาเอง มันภูมิใจกว่ามาก ชิ้นที่สาม โน้ตบุ๊กสอนออนไลน์ มนเปิดคลาสสอนภาษาอังกฤษออนไลน์ เขาเริ่มจากการสอนเด็กมัธยมคนหนึ่ง ชั่วโมงละ สามร้อย บาท สอง ชั่วโมงต่อวัน นั่งอยู่หน้าจอในห้องนอนเล็กๆ แต่ความรู้ของเขาถูกส่งต่อไกลออกไปกว่าที่คิด เดือนแรก มนใช้แค่อุปกรณ์ สาม ชิ้นแรก รายได้เสริมรวม สองหมื่นห้าพันสองร้อย บาท มากกว่าที่เขาเคยหวังไว้หลายเท่า แต่เขายังไม่หยุด ชิ้นที่สี่ กระทะทำขนม มนเริ่มเรียนรู้สูตรทำขนมจาก YouTube ทดลองทำ ลองขายผ่านเพจเล็กๆ กล่องละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ขายวันละ สิบ กล่อง คนเริ่มติดใจในรสชาติ เขาเริ่มใช้เวลาวันหยุดกับเตาอบและกลิ่นหอมๆ มากกว่าการไปเดินห้างอย่างเคย ชิ้นที่ห้า มือถือขายของ มนเริ่มต้นจากของชิ้นเล็ก หาสินค้าจากโรงงาน แล้วขายต่อผ่านช่องทางออนไลน์ กำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดขาย ห้าพัน บาทต่อวัน เขาเรียนรู้เรื่องต้นทุน การตั้งราคา การตอบลูกค้า มือถือธรรมดาดาของเขากลายเป็นหน้าร้านขนาดย่อม เดือนที่สาม มนใช้ ห้า อุปกรณ์ รายได้เสริมพุ่งขึ้นเป็น เจ็ดหมื่ หมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทต่อเดือน จากคนที่เคยเหลือเงินปลายเดือนแค่ สองร้อย ตอนนี้เขาเริ่มมีเงินเหลือเก็บ และความมั่นใจที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตจริง ๆ ยังอยู่ในอุปกรณ์อีกสองชิ้นสุดท้าย ชิ้นที่ หก แท็บเล็ตลงทุน มนเริ่มนำเงินเก็บก้อนแรก ห้าแสน บาท ไปลงทุนในหุ้นและกองทุนรวม เขาศึกษาวิธีเลือกสินทรัพย์ ตั้งเป้าผลตอบแทนปีละ แปดเปอร์เซ็นต์และปล่อยให้เงินทำงานแทนเขา ชิ้นที่ เจ็ด โทรศัพท์ให้เช่า มนนำห้องว่างที่บ้านไปตกแต่งใหม่ ประกาศให้เช่าผ่านแพลตฟอร์ม รายได้เดือนละ หมื่นสองพัน บาท โดยที่เขาแทบไม่ต้องทำอะไรอีกเลย เดือนที่ หก มนใช้ครบทั้ง เจ็ด อุปกรณ์ รายได้รวมต่อเดือน เก้าหมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบสาม บาท เมื่อสิ้นปีแรก มนมีรายได้จากอุปกรณ์วิเศษรวม หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย บาท บวกกับเงินเดือนจากงานประจำอีก หกแสน บาท รวมทั้งหมด หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นสองพัน บาท จากคนที่เคยกลัวว่าจะตกงาน ตอนนี้มนรู้สึกว่าเขาควบคุมชีวิตตัวเองได้อีกครั้ง มนเริ่มมองเห็นสิ่งที่นางฟ้าสอน รายได้จากอุปกรณ์ หนึ่งถึงห้า ต้องลงมือแลกเวลากับเงิน Active Income แต่รายได้จากอุปกรณ์ หก และ เจ็ด คือเงินทำงานแทนคน Passive Income เป้าหมายใหม่ของมนไม่ใช่แค่หาเงินให้มากขึ้น แต่คือทำให้รายได้แบบ Passive พอเพียง จนเขาไม่ต้องพึ่งเงินเดือนอีกต่อไป มนอยากใช้ชีวิตกับสิ่งที่รัก ไม่ใช่ใช้ชีวิตเพื่อรอเงินเดือนในสิ้นเดือน ข้อคิดจากเรื่องนี้คือ การสร้างรายได้หลายช่องทาง ไม่ใช่การทำงานหนักขึ้น แต่คือการวางแผนให้บางรายได้มาจากเวลา และบางรายได้มาจากระบบที่เราสร้างไว้ เมื่อคุณเข้าใจความแตกต่างระหว่างรายได้ทั้งสองแบบ คุณจะเริ่มปลดล็อกเส้นทางชีวิตใหม่ เส้นทางที่คุณไม่ต้องวิ่งเหนื่อยตลอดไป แต่ยังมีกล่องวิเศษของคุณที่ทำงานให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าคุณชอบเรื่องนี้ฝากกด subscribe กดไลค์และแชร์ให้เพื่อนที่ยังคิดว่ามีรายได้เดียวก็พอแล้ว เพราะในวันที่โลกเปลี่ยนไว แค่รายได้เดียวอาจไม่พอ แต่แค่เปลี่ยนมุมมองอาจเปลี่ยนทั้งชีวิต